ป้าแฉเองคิมซูฮยอนคบคิมแซรนตั้งแต่ สิบห้า อีกฝ่าย ยี่สิบเจ็ด ฝ่ายชายโต้ไม่จริง ฟ้องกลับกลายเป็นข่าวใหญ่ข่าวช็อกวงการบันเทิงเกาหลีครับเมื่อป้าแท้ๆของนักแสดงผู้ล่วงลับอย่างคิมแซรนนั้นได้ออกมาแฉความสัมพันธ์ในอดีตระหว่างหลานสาวและนักแสดงชื่อดังอย่างคิมซูฮยอนผ่านทางช่อง YouTube ของอดีตนักข่าวอย่างคิมแซฮุยป้าของคิมแซรนนั้นกล่าวว่าคิมแซรนและคิมซูฮยอนนั้นเริ่มคบหาดูใจกันตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เมื่อคิมแซรนอายุได้ สิบห้า ปีและคิมซูฮยอนนั้นอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ต่อมาในปี สองพันสิบเก้า คิมซูฮยอนก่อตั้งบริษัทของตัวเองที่ชื่อว่า Go Medalist ด้านคิมแซรนนั้นไม่ต่อสัญญากับ วาย จี Entertainment อดีตต้นสังกัดเพื่อเข้าไปช่วยงานในบริษัทของคิมซูฮยอนป้านั้นเธอยังกล่าวต่อว่าคิมแซรนช่วยคิมซูฮยอนจัดการงานในบริษัทแบบไม่ได้รับค่าจ้างเช่นกำกับนักแสดงหน้าใหม่และสอนการแสดงความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นกินระยะเวลานานกว่า หก ปีจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในปี สองพันยี่สิบสอง นั้นคิมแซรนเป็นข่าวจากอุบัติเหตุเมาแล้วขับซึ่งคิมแซรนนั้นเธอจะจัดการเองในเรื่องนี้แต่คิมซูฮยอนและโกเมดาลิสเสนอตัวที่จะดูแลสถานการณ์นี้เองแต่ดังนั้นคิมแซรนนั้นจึงปล่อยให้บริษัทจัดการต่อมาบริษัทได้จ่ายเงินค่าเสียหายเป็นจำนวนเงินเจ็ดร้อยล้านวอนหรือประมาณสิบหกล้านบาทตอนนั้นบริษัทไม่ได้ขอให้คิมแซรนจ่ายเงินคืนเธอได้แสดงความขอบคุณต่อคิมซูฮยอนที่ช่วยเหลือเรื่องการเงินคิมแซรนตั้งใจที่จะทำงานหนักต่อไปเพื่อตอบแทนบุญคุณเขาจากนั้นสัญญาของคิมแซรนกับโกเมดาลิสก็สิ้นสุดลงในปี สองพันยี่สิบสอง หลังเหตุการณ์เมาแล้วขับต่อมาในปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นนักแสดงสาวได้รับแจ้งให้จ่ายเงินคืนเจ็ดร้อยล้านวอนประมาณสิบหกล้านบาทซึ่งคิมแซรนนั้นก็ตกใจเอามากๆและพยายามติดต่อคิมซูฮยอนแต่เขาไม่รับสายแม้จะพยายามโทรจากหมายเลขโทรศัพท์ของลูกพี่ลูกน้องของเธอก็ไม่สามารถติดต่อคิมซูฮยอนได้ไม่นานนั้นหลังจากนักข่าวเกาหลีเริ่มโทรหาลูกพี่ลูกน้องของคิมแซรนเพื่อขอพบเธอนักแสดงสาวผู้ล่วงลับรู้สึกเหมือนถูกทรยศเพราะรู้สึกว่าคิมซูฮยอนให้เบอร์โทรศัพท์กับนักข่าวไปในช่วงเวลาขณะที่ซีรีส์ Queen of Tears ของคิมซูฮยอนพระเอกดังนั้นกำลังออกอากาศนักแสดงสาวผู้ล่วงลับก็ได้เลือกที่จะโพสต์ภาพของเธอกับคิมซูฮยอนลงในอินสตาแกรมเพื่อหวังให้เขาติดต่อกลับมาหาเธออย่างไรก็ตามนั้นคิมซูฮยอนและโกเมดาลิสกลับออกแถลงการปฏิเสธและยังเพิกเฉยที่จะติดต่อมาหาคิมแซรนนั้นมีปัญหาทางด้านการเงินเพราะไม่สามารถจ่ายคืนได้และเสียชีวิตด้วยความน่าเศร้าในวันเกิดของคิมซูฮยอนป้าของคิมแซรนเองอ้างว่าครอบครัวมีหลักฐานมากมายเกี่ยวกับความสัมพันธ์หกปีของทั้งคู่ซึ่งพวกเขาตั้งใจจะแบ่งปันเรื่องนี้กับคนทั่วโลกเรื่องนี้ทำให้คิมซูฮยอนนั้นปฏิเสธทุกอย่างคิมซูฮยอนและโกมาเดลิสออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดอย่างรวดเร็วพร้อมกับระบุว่าจะดำเนินคดีทางกฎหมายไม่เพียงแต่ข้อหาหมิ่นประมาทคิมซูฮยอนเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการไม่เคารพนักแสดงผู้ล่วงลับด้วยคำโกหกอย่างโจ่งแจ้งอีกด้วยคิมซูฮยอนนั้นได้กล่าวว่าสวัสดีนี่คือโกเมเดลิสเราขอออกแถลงการอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการออกอากาศ YouTube ที่เกี่ยวข้องกับนักแสดงคิมซูฮยอนข้อหาทั้งหมดที่พูดถึงคิมซูฮยอนผ่านทางการถ่ายทอดสดทาง YouTube นั้นเป็นเท็จพวกเขาอ้างว่าบริษัทและคิมซูฮยอนรวมถึงยูทูบเบอร์รีจินโฮ คุกคามนักแสดงสาวผู้ล่วงลับคิมแซรน นอกจากนี้พวกเขายังอ้างว่าคิมซูฮยอนมีความสัมพันธ์โรแมนติกกับคิมแซรนผู้ล่วงลับมาตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี บริษัทจัดการสถานการณ์นี้ไม่ถูกต้องหลักการเหตุการณ์เมาแล้วขับของเธอ แม้แต่ผู้จัดการคนหนึ่งของเขายังรู้จักกับยูทูบเบอร์ลีจินโฮเป็นการส่วนตัว ข้อกล่าวหาอันเป็นปฏิปักษ์ต่อบริษัทและคิมซูฮยอนเหล่านี้ไม่เป็นความจริง และไม่สามารถยอมรับได้ในขณะนี้ เราพยายามพิจารณาคดีทางกฎหมายที่รุนแรงที่สุดในข้อหาเผยแพร่ข้อมูลเท็จ โกเมนาลิสรู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งกับการจากไปของคิมแซรน อดีตสมาชิกเอเจนซี่ และเราขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียของเธอ อย่างไรก็ตามการเผยแพร่ข้อมูลเท็จดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงการทำลายล้างทางไซเบอร์ที่คิมแซรนนั้นผู้ล่วงลับต้องเผชิญในช่วงชีวิตของเธอ การกระทำเหล่านี้เป็นเพียงเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวของยูทูบเบอร์เท่านั้น โดยทำให้ทั้งบริษัทและผู้เสียชีวิตเสื่อมเสียชื่อเสียง เราจะตอบโต้ข้อกล่าวหาเหล่านี้ เราขอร้องอย่างจริงจังว่าอย่าให้มีการเผยแพร่ ขยายข้อความ หรือทำซ้ำความเท็จไร้เหตุผลเหล่านี้อีกต่อไป